เคล็ดลับการสร้างโฆษณาในสตรีมแบบข้ามได้ ใน Google Ads เพิ่มซับเพิ่มวิว ให้กับช่อง YouTube ของเรา สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กเพลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ช่องของผมเนี่ยนะครับ ก็จะรวมเอาเนื้อหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำตลาดออนไลน์นะครับ มาไว้ในนี้นะครับ ก็จะมี เครื่องมือต่างๆ อย่างเช่นการทำตลาดออนไลน์ใน Shopee Lazada Youpik Fingo การทำ Affiliate การทำ Dropship นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสื่อต่างๆ ที่เราใช้พวก Facebook Marketplace ไลน์ Ad ไลน์ Official Account YouTube อะไรต่างๆ มากมายนะครับ เอามารวมไว้ในนี้ แล้วก็การทำเว็บไซต์พวก Weebly นะครับ เทพ Shop นะครับ แล้วก็การปรับแต่ง รูปภาพจากแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ตามหัวข้อที่ผมเอาลงไว้ในนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่ทุกท่านสามารถเข้าเรียนรู้ได้ฟรีทั้งหมด นะครับ โอเค ในวิดีโอนี้เนี่ยวันนี้มีอะไรนะครับ ในวิดีโอนี้วันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาพูดถึงเคล็ดลับการสร้างนะครับ สตรีม ก็คือการสร้างโฆษณาแบบสตรีมข้ามได้นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยม นะครับ สำหรับกูรูหลายๆท่านนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มซับโดยตรง นะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเข้าไปดูช่อง YouTube เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า เอ้ย มันมี โฆษณาตัวหนึ่งที่เวลาเราเปิดวิดีโอขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเปิดว่าให้เราข้ามโฆษณาได้ แต่ว่าด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีให้เราเลือกคลิกลงทะเบียนหรือว่า คลิก เขาเรียกว่ากดติดตามได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจแต่ว่า เราจะต้องนะครับ หาวิดีโอที่น่าสนใจ เอามาลงไว้นะครับ ซึ่ง ก็ นั่นแหละครับคือประเด็น คือเราต้องหาวิดีโอที่มันน่าสนใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตัวของ อ่า การลงโฆษณาแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้ในคอมพิวเตอร์เท่านั้น ก็คืออย่างที่บอกไปคือเราต้องการเพิ่มซับเนาะนะครับ ให้กับช่องของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือข้อเสียแต่มันก็ ปนไปด้วยข้อดี ถ้าเกิดมีคนกดปุ๊บก็สามารถเพิ่มซับได้เลยโดยตรงนะครับ ก็ต้องลงและเน้นลงต่อเนื่องเอาไว้แล้วกัน ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ ได้แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เข้าไปที่ตัว แอดนะครับของเราเลยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่แอด นะครับ สร้างแอดใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่แคมเปญตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาที่วิดีโอจากช่อง YouTube ของเรานะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ชื่อตรงนี้นะครับผมก็จะใส่เป็น เพิ่ม เพิ่มสองนะครับอ่าเพิ่มสองผมมีเพิ่มหนึ่งไปแล้วผมก็จะทำเพิ่มสองข้อดีทำ ทำสอนให้เนาะนะครับก็เลยจะใช้อันนี้มาสอนเพิ่มให้อีกอันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูในส่วนของแคมเปญนะครับเลือกเป็นรายวันแล้วก็ใส่ไปเลยครับอย่างผมผมก็สุ่มไปหนึ่งร้อยบาทนะครับเราลองดูก่อนว่าแคมเปญเราวิ่งดีไหมนะครับเสร็จแล้วเราก็ เลือกนะครับ วันเราก็ใส่อาจจะเป็นสามวันสี่วันก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คลิกอันนี้ออกนะครับ ผมต้องการให้วิ่งแค่อยู่ในช่อง YouTube เท่านั้นนะครับแค่นั้นหรือว่าจริงๆเนี่ย อ่ะอันนี้ผมจะเอาอันนี้ออกนะไม่ต้องค้นหา ใน Display ดีไหมไม่ดีกว่าเอาไว้แล้วกันนะครับเพื่อมีคนสนใจนะครับภาษาก็เป็นภาษาไทยนะครับ กดเป็นไทย กันฝรั่งมาคลิกดูนะครับประเทศไทยนะครับแล้วก็โฆษณาตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร มาดูข้างล่างตรงนี้นะครับเราต้องการเพิ่มซับอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็จะได้ไม่เปลืองในเรื่องของการคลิกเล่นด้วยนะครับก็หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคนนะครับต่อหนึ่งวันนะครับใส่ลงไปเลย นะครับคลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเลือกตรง การกำหนดความถี่สูงสุดนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ทุกวันตรงนี้เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่มีผลนะครับ จำนวนประชากรตรงนี้ผมก็ใส่ทั้งหมดเลยไม่เลือกอะไรเลยครับปล่อยไว้อย่างนี้ว่างๆนะครับในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ผมไม่เลือกกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับผมจะ ทีนี้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับว่า จะใช้วิธีจากตรงนี้หรือเปล่านะครับลองใช้ทั้งสองอย่างก็ได้อาจจะยิงจากตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยให้ยิงจาก เพจที่เราไม่ใช่เพจช่องที่เราไปเลือกเอาไว้ตามที่ผมเคยสอนก็คือเราไปดูว่า เราต้องการยิงแอดเนี่ยนะครับไปโชว์ที่ช่องไหนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูตอน ช่วงท้ายนะครับใครมาถึงช่องช่วงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูวิดีโอที่ผมเคยสอนเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องของการ ยิงแอดโฆษณานะครับแบบเจาะกลุ่มเป้าหมายเพิ่มซับเพิ่มวิวนะครับก็ให้มาดูที่ลิงก์ที่อยู่ตรงด้าน ขวามือบนนะครับมาขวามือบนตรงนี้ได้เลย อ่ะมายังนะครับอ่ะไม่มา ปั๊บตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาวิ่งเอาไว้ให้นะครับ อ่าทีนี้ย้อนขึ้นมานิดนึงครับเหมือนเราจะขาดอะไรไป ให้เรามาดูตรงนี้ครับขึ้นมาตรงคำว่าอุปกรณ์ เห็นไหมครับตรงนี้นะสำคัญนะครับตรงอุปกรณ์ เราจะต้องเลือกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการให้แสดงเนี่ยคืออะไรนะครับผมก็จะเลือกติ๊กตรงนี้ นะครับแล้วก็ให้เลือกแสดงที่ คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ให้เลือกแสดงที่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ ติ๊กตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเราต้องการเพิ่ม sub จำเลยว่าเราต้องการเพิ่ม sub นะครับ โอเค ทุกอย่างปล่อยไปตามนี้นะไม่ต้องทำอะไร เสร็จแล้วที่เหลือเราก็เลื่อนลงมาครับ มาดูในส่วนของวิดีโอนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าวิดีโอที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกคือเราต้องใช้วิดีโอที่น่าสนใจ ผมก็ใช้วิดีโอตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมทำตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัวเพิ่มซับนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปติดตามดูนะครับ พอเราเอาลิงก์วิดีโอมาใส่นะครับ ให้เรามาคลิกตรงโฆษณาในสตรีมแบบข้ามได้นะครับ ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ อ่า ก็จิ้มลงไป พอเราจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะมีนะครับ ลิงก์นะครับ ให้เราเนี่ยต้องใส่ ทีนี้เราจะต้องไปคัดลอกลิงก์เนี่ยนะครับ ช่องของเรามา อ่า เราต้องไปคัดลอกลิงก์ช่องของเรามานะครับทำยังไงล่ะ ให้คนคลิกแล้วกด sub เพราะว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บหนึ่งอ่านะครับ ผมก็ไปก๊อปลิงก์มาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาวางให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือลิงก์เนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ สังเกตไหมว่ามันจะมีข้อมูลทุกคนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าชื่อโดเมน ชื่อช่องของตัวเองที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับ อยู่ตรงไหน ถูกต้องไหมครับ เราก็ไป Copy ชื่อช่องมา แล้วเราก็เอามาวาง แล้วเราก็พิมพ์ไปด้วยเลยตามนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ พอเราได้วางแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราลอง Copy มาวางก่อนนะครับ ว่าเราเอามาวางแล้วเนี่ยนะครับ อ่ามันขึ้น ซับขึ้นมาให้เรากดหรือเปล่านะครับแบบนี้ลองดูนะ มีคนถามว่าแล้วถ้าเราเข้าไปคัดลอกจากตรงนี้มา สมมติว่าจากตรงนี้นะครับเนี่ยเอยาตรงนี้ใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้ไหม อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราเพิ่มซับแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะครับเพิ่มซับ ถ้าเราก๊อปมาเฉพาะลิงก์เมื่อกี้ล่ะ นี่นะแบบนี้นะ แล้วลองลองกดดูนะครับปั๊บต้องลองดูว่าได้ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้เห็นปะนะครับไม่ได้ ช่องมันจะวิ่งออกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือไม่ได้เนาะ ก็จะต้องไปรู้ให้รู้ว่าช่องเราเนี่ยชื่อของเราเนี่ยคือชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ Copy ไปวาง แล้วเราก็กด มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ พอเวลาคนไหนที่เขาใช้ช่อง YouTube เนี่ยนะครับ เขาก็จะกดปุ๊บ แล้วก็กดติดตามเราได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จผมก็จะกดคัดลอกมาครับ กดคัดลอกมานะ แล้วก็เอามาวางตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้เขาจะมีให้เราวาง ยู อาร์ แอล เห็นไหมครับเนี่ย เอช ที ที พี เนี่ยนะครับ ก็วางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล ที่แสดงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล อันนี้นะครับ ที่แสดงก็คือจะขึ้นแสดงตรงนี้อ่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ให้เรานะครับ ตรงนี้ให้เราเป็น เดสก์ท็อปนะ ต้องคลิกที่ เดสก์ท็อปก่อนนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาที่ เดสก์ท็อปให้เรานะครับ แล้วเราก็มาใส่ตรงปุ่ม มันจะมีปุ่ม เห็นไหมยังไม่มีปุ่มนะครับ ก็กดปุ่ม เห็นไหมครับ ก็จะเป็นปุ่มกระตุ้นขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่คำว่าเออสอนฟรีแล้วกันนะครับ สอนฟรีปั๊บใส่ลงไป สอนฟรีอ่านะครับอ่าสอนฟรีไม่ได้นะครับอ่ากดติดตามอ่าโทษทีนะครับผิด เพราะว่าตรงนี้มันจะขึ้นให้เรานะครับ กดติดตามเห็นไหมเนี่ยนะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ กดติดตามอ่านะครับ เขาก็จะกดติดตามให้เรา เราก็ใส่แค่บรรทัดเดียวแค่นี้นะครับ พอแล้ว แค่นี้ ยู อาร์ แอล นี้เราก็ไม่ต้องนะครับ หรือว่า ยู อาร์ แอล ที่แสดงอันนี้เนี่ยเอ่อต้องใส่เป็น ยู อาร์ แอล เนาะ เราก็เอาไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปลบหรือทำอะไร แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็ขึ้นมาเพิ่มชื่อนะครับกลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเพิ่มกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่นี้เนี่ยที่ผมเคยบอกไว้ก็คืออย่างผมเนี่ยนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของการสอน เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ยก็จะไปอยู่ในกลุ่มของคนที่สอนใช่ไหมครับ ในกลุ่มของคนที่สอน อย่างผมสอนยิงแอดเพื่อทำการเพิ่มซับใช่ไหมครับ เพิ่มวิว นั่นแปลว่า ผมจะต้องยิงไปในกลุ่มที่สอนเกี่ยวกับการเพิ่มซับเพิ่มวิวในของ YouTube ถูกต้องไหมอ่าคนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ คนที่กำลังเริ่มสร้างช่องการหารายได้เสริมจาก YouTube อะไรเงี้ย ก็คือเกี่ยวกับกลุ่มพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเกี่ยวกับอาหาร เราก็ไปหากลุ่มเฟซกลุ่มกลุ่ม YouTube ที่เป็นอาหารนะครับ ก็อย่างที่บอกคือทุกท่านต้องไปดูวิดีโอตัวเนี้ยตัวที่ผมเอามามาทำให้ดูเนี่ยก่อน แล้วคุณจะรู้ว่า อ๋อ มันประมาณแบบนี้ วิธีการหากลุ่มคนมันประมาณแบบนี้ให้นะครับ ใครทำเกี่ยวกับเกมก็ไปหากลุ่มอ่า YouTube ที่เขาเล่นเกม ใครทำเกี่ยวกับ Vlog นะครับ คุณก็ไปดูว่ากลุ่ม Vlog เนี่ย กลุ่มไหนเฮงปังๆ แล้วเขามีคนยอดวิวเยอะๆ พยายามดูยอดวิวเยอะๆนะครับ ยอดวิวที่มีคนดูติดตามเยอะๆ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นการประมูลนะครับ ราคานำเสนอ โดยส่วนใหญ่ผมจะใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตลอดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ตลอด แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ย ผมยังไม่ได้เลือกกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งผมจะเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ จากตำแหน่งนะครับ โฆษณา คือผมจะเลือกจากอันนี้นะครับ ผมคลิกเข้าไปเลย แล้วผมก็จะไปเพิ่มช่องนะครับ ทีนี้วิธีการเพิ่มช่องเนี่ย อ่าเราจะเพิ่มช่องไหนก็ได้อย่างผมผมทำช่อง YouTube ถูกต้องไหมครับ อ่าผมก็จะเลือก ช่อง YouTube อ่าอย่างเช่นคุณอ่าเสกสรรใช่ไหมครับเสกสรร เนี่ย คุณเสกสรรปั้น YouTube เขาดังในเรื่องของการ เอ่อทำช่อง YouTube เห็นไหมครับเราก็เลือกกลุ่มนี้เพราะว่ามีคนติดตามเขา ก็ ก็เยอะนะครับหกแสนเก้า หกแสน หกแสนเก้าหมื่นใช่ไหมครับแบบนี้เราก็กดก็จะมีคนประมาณ หกแสนเก้าหมื่น ที่ดู วิดีโอนี้ อ่าแบบนี้นะครับเราก็เลือกกลุ่มแบบนี้เลย อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเพิ่มกลุ่มให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะผมก็ไปเพิ่มนะครับจำนวนของ เอ่อกลุ่มที่เราต้องการแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าแปลว่าอัตราของการคลิกเนี่ย มันค่อนข้างจะสูงอ่ะผมใส่ลองใส่ ศูนย์จุดสาม ก็ยังไม่ได้นะครับผมลองใส่ สามสิบห้า ดู ได้ไหม อ่ะ พอใส่ สามสิบห้าปุ๊บได้เลยนะครับจะมี ยอดปริมาณของคนดูที่อยู่ที่ประมาณเท่านี้ นะครับ อ่าอันนี้ก็ คือจริงๆถามผมว่าถ้ามีคนซับแล้วเพิ่มซับได้เนี่ยมันคุ้มไหมมันคุ้มครับเพราะว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเปิดสร้างรายได้ อ่าสำหรับคนที่ต้องการเปิดสร้างรายได้นะ อันนี้คือจำเป็นมาก เพราะว่าคุณ คุณจะทำให้ช่องคุณเนี่ยมีซับเพิ่มขึ้นไวตามกฎของ YouTube ถูกไหมครับเพราะว่าคุณจะต้องมี หนึ่งพัน ซับก่อนเลยเป็นอันดับแรก ใช่ไหมแล้วก็ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงในการรับชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำ ทำทุกอย่างให้เสร็จ ให้ให้มีคนติดตามเราให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าอันเนี้ยสำคัญครับ เราต้องจัดแล้วก็ลองหาข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็จัดทำเลือกวิดีโอดีๆแล้วก็ลองยิงแอดดูวิธียิงแอดเนี่ยนะครับให้เลือกสองยิงสองแบบแบบที่หนึ่งนะครับคือให้ยิงแบบ แบบที่ผมสอนไป นะครับก็คือ ยิงโฆษณาแบบ stream นะครับโฆษณาเนี่ยเอ่อ stream แบบแบบแบบนี้เลยนะครับกับอีกหนึ่งอันก็คือ อันนี้คือเราเลือกแบบนี้ถูกไหมกลุ่มเป้าหมายนะครับที่เรา กำหนดโดยการใช้ตำแหน่งโฆษณาแต่ว่า ad ที่สองผมแนะนำให้เพื่อนๆยิงแบบนี้ นะครับยิงแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อ อย่างน้อยเนี่ยนะครับเราไปสุ่มดูกลุ่มคน นะครับบางกลุ่มที่เขาอาจจะสนใจเพราะช่วงนี้เนี่ยใครๆก็ ต้องหาโอกาสเนาะนะครับเราก็ ไปลองเลือกดูแล้วก็ ยิงปริมาณของคนเนี่ยนะครับในการยิงก็ประมาณสักสิบกว่ากว่า กลุ่มก็พอไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า งบน้อยกว่ามันจะยิงครบเนี่ยนะครับมันใช้เวลานาน เนาะแล้วก็ลองยิงต่อเนื่องไปก่อนโอเคไหมนะครับอันนี้ก็ ลองยิงกันดูพอเราตั้งทุกอย่างเสร็จสับหมดหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาเลือกนะครับที่จะทำการนะครับ กด ทำอะไรครับสร้างแคมเปญ ตรงนี้เราไม่มีอะไรนะเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับกดสร้างแคมเปญครับ เรียบร้อยนะครับก็ เป็นอันเสร็จสับนะครับวิธีการ สร้างนะครับโฆษณา นะครับโดยการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกชื่อไม่ถูกอีกนะครับ โดยการใช้โฆษณาในสตรีมแบบข้ามได้อ่านะครับในโฆษณาแบบสตรีมแบบข้ามได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นการใช้เพื่อเพิ่ม sub domain อ่าเพื่อเพิ่มเพิ่ม sub เลยโดยตรงเอาง่ายๆนะครับเพิ่ม sub เลยโดยตรงอันนี้คือวิธียิงแบบนี้ นะครับก็พยายามเลือกทำวิดีโอมาหลายๆวิดีโอแล้วก็ลองดูแล้วก็ยิงไปนะครับ ยิงไปในกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการนะครับเราจะเลือกยิงในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นช่อง นะครับหรือว่าเราจะเลือกยิงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับใน อ่ะ ใครเข้ามาดู วิดีโอช่วงสุดท้ายนี่นะครับก็ถือว่าได้เทคนิคไปแล้วกัน เวลาเรายิงเนี่ยนะครับเราจะเลือกยิงนะครับได้สองแบบนะครับ แบบที่เป็นเขาเรียกว่าแบบที่เป็น ลิงก์จากช่อง YouTube ก็ได้หรือว่าเราจะยิงในแบบที่สมมติว่าผมบอกว่าไอ้คนเนี้ยเขาพูดดีจัง ผมก็อาจจะคัดลอกลิงก์ของเขาเนี่ยแล้วก็เอาไปวางได้เลย นะครับเอาไปวางได้เลย แบบนี้หรือว่า นะครับเราจะ ใช้ช่องของเขาก็ได้แต่ว่าผมสอนก่อนเนี่ยผมสอนไปแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆย้อนไปดูแล้วกัน นะครับย้อนไปดูแล้วกันว่าผมสอนอะไรเกี่ยวกับการยิงแอดเอาไว้นะครับ เนาะก็ฝากฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันติดขัดประการใดอะไรยังไงได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับก็คอมเมนต์นะครับมาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้รู้หรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆมาแนะนำกันบ้างก็ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆที่เขาเองก็กำลังจะมองหาโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงผันชีวิตในยุคที่โควิดมันยังอยู่กับเราอีกยาวนานนะครับก็มาช่วยกันเปิดโอกาสให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ โอเคเนาะนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้นี่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของการยิงแอดนะครับ โฆษณาแบบสตรีมแบบข้ามได้เพื่อเป็นการเพิ่มซับให้กับช่อง YouTube ของคุณนะครับก็ ก่อนจากกันไปเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ออกไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ในใต้ลิงก์นี้นะครับใต้วิดีโอนี้เนี่ยจะมีวิดีโอที่สอนทำตลาดออนไลน์นะครับมากมายตามหัวข้อตรงนี้เนี่ยจะอยู่ลิงก์ จะอยู่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับจะอยู่ใต้ วิดีโอนี้เลยก็อยู่ใต้นี้นะครับอยู่ใต้นี้นะครับก็ไปคลิกแล้วเลือกลิงก์ที่ท่านต้องการเรียนรู้ฟรีได้เลย นะครับ ได้เลยแล้วก็พยายามจะทำวิดีโอเพิ่มแล้วก็อัปเดตให้ ใหม่ๆนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วเจอกันนะครับในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ